ต่อนะครับในการทดสอบสมมติฐานตัวอย่างที่สาม นักวิจัยของโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งต้องการสำรวจว่ารายจ่ายประจำโดยเฉลี่ย สำรวจรายจ่ายประจำนะครับ โดยเฉลี่ยของคนงานเท่ากับสี่สิบบาทต่อวันหรือไม่ จึงสุ่มสอบถามคนงาน N นะครับสุ่มนี่แสดงว่ารู้ค่า N นะครับ พบว่ารายจ่ายประจำวันของแต่ละคนเป็นดังนี้ จงทดสอบตามข้อสงสัยดังกล่าวโดยใช้ระดับนัยสำคัญ แอลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งนี้สมมุติว่าประชากรมีการแจกแจงปกติ ครูก็จะเริ่มต้นนะครับเอาละ เริ่มต้นของหัวข้อนี้คือต้องตั้งสมมติฐาน เขาต้องการรู้ว่ารายจ่ายประจำวันของรายจ่ายประจำโดยเฉลี่ยของคนงานเท่ากับสี่สิบ มีคำว่าเท่ากับสี่สิบครูตั้ง เอช ศูนย์ เลยนะครับ เอช ศูนย์ เอช ศูนย์ นะครับ มิว เท่ากับสี่สิบ เอช หนึ่ง ตั้งตรงข้ามกัน นะครับมิว ไม่เท่ากับสี่สิบ แสดงว่าข้อนี้เป็นการทดสอบสองหางคล้ายกับข้อสองคล้ายกับข้อสองนะครับ จากโจทย์ครูอยากรู้ว่าได้อะไรบ้างจะได้ไปเลือกสถิติทดสอบถูกนะครับจากโจทย์ จากโจทย์นะครับ สิ่งที่ทราบทราบ n n สิบนะครับ แล้วก็รู้ข้อมูลว่า รายจ่ายประจำวันของคนงานแต่ละคนเฉลี่ยเป็นสามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ สี่สิบเนี่ยไล่มาเรื่อยๆสิบคน วิธีการนะครับข้อนี้เป็นแนวข้อสอบเลยครูนิยมออกมากเลยสไตล์นี้นะครับท่านต้องคีย์ข้อมูลสามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ สี่สิบลงไปในเครื่อง นะครับเพื่อหาเพื่อหา S และ X bar ครูคีย์แล้วนะครับลงไปในเครื่อง นะครับ กดเครื่องออกมาได้ x bar เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบนะครับได้ s s นะครับ ได้ s เท่ากับ สิบสี่ จุดเก้าศูนย์เจ็ด S ตัวนี้ท่านต้องไม่ลืมว่าท่านได้จากทั้ง x bar และ s ได้จากการคีย์ข้อมูล ไอ้สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบไปเรื่อยๆถึงตัวสุดท้ายคือเจ็ดสิบทั้งสิบตัว คีย์ลงเครื่องคิดเลข แล้วกดหา x bar ออกมา จะได้ x bar ห้าสิบ ส่วน s ท่านจะต้องกดจาก x sigma n subscript หนึ่งนะครับกดออกมาจะกลายเป็นค่า s s เท่ากับ สิบสี่จุดเก้าศูนย์เจ็ด วิธีคีย์เครื่องคิดเลขไม่พูดถึงแล้วนะครับเพราะเราพูดกันมาเยอะแล้วท่านจากเราต้องการค่า s นะครับจากกลุ่มตัวอย่าง ไอคนงานในโรงงานสิบคนเนี้ยถือถือว่าสุ่มมาสิบคนดังนั้นถือเป็นกลุ่มตัวอย่างค่าที่ได้แล้วก็จะกดได้ค่า s สิบสี่จุดเก้าศูนย์เจ็ด เอานะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ครูก็มาเลือกดูว่า ข้อนี้น่าจะใช้สถิติตัวไหน ครูระบุเลยนะครับ กรณีนี้ กรณีนี้ ไม่ทราบ ไม่ทราบ ไม่ทราบค่า ไม่ทราบค่า variance ไม่ทราบค่านะครับ นอกจากจะไม่ทราบค่าแล้ว ท่านจะพบว่า n ของเรา สิบ ครูเขียนเลย n น้อยกว่า สามสิบ n น้อยกว่า สามสิบ นะครับ สถิติ สถิติ ทดสอบ ทดสอบ คือ คือ เอานะครับ คือ t t ข้อนี้ใช้ t test นะครับ เท่ากับ x bar ลบ มิวศูนย์ส่วน s ส่วน square root n นะครับ เอานะครับ ครูก็ลงมือแทนค่า t ของครูคือ ห้าสิบ ห้าสิบ มิว subscript ศูนย์ ไปเอาตัวเลขที่ h ศูนย์ คือ สี่สิบ ห้าสิบ ลบ สี่สิบ ส่วน s เรากดมานะครับ สิบสี่จุดเก้าศูนย์เจ็ด ส่วนด้วย square root n square root สิบ square root สิบ นะครับ จากนั้นก็กดเครื่อง กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้เป็น สองจุดหนึ่งสองหนึ่ง ท่านต้องกดนะครับ อย่าเอาจดอย่างเดียวจากครู ถ้าท่านไม่ลองกดท่านก็จะไม่รู้ว่ามันได้อะไรและเป็นอย่างไร ครูเรียก t ตัวนี้นะครับว่า t คำนวณ t คำนวณ t คำนวณนะครับ ได้ออกมาเสร็จปุ๊บ โจทย์สั่งให้เราทดสอบที่ อัลฟา อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้อนี้เป็นการทดสอบสองหาง เพราะว่า เอช หนึ่ง มิวไม่เท่ากับ ไอ้ไม่เท่ากับนั้นมันอาจจะเป็นด้านที่มากกว่า สี่สิบ หรือด้านที่น้อยกว่า สี่สิบ ก็ได้นะครับ ดังนั้นครูหา อัลฟาส่วนสองเลย อัลฟาส่วนสองนะครับ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ครูเปิดตาราง T นะครับ เป็น T อัลฟาส่วนสองก็คือ T ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เปิดตาราง T ต้องใช้ degree of freedom กลุ่มตัวอย่างเดียว n เป็น สิบ degree of freedom ได้จาก สิบ ลบ หนึ่ง เป็น เก้า นะครับ ครูก็เปิดตาราง T เปิดตาราง T นะครับ เปิดตาราง T Area ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ตรงตามนี้นะครับ Degree of Freedom เก้า ลากมาเจอกันนะครับ ก็จะพบว่าเลขนั้นก็คือ Degree of Freedom เก้า สามจุดสองห้าศูนย์ สามจุดสองห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้า Degree of Freedom เก้า เก้า ได้มาจาก n ลบหนึ่งนะครับ ได้เท่ากับครูเขียนเลยนะครับ สามจุดสองห้าศูนย์ ครูเรียก t ตัวนี้นะครับ ครูเรียกของครูเองนะครับ ครูเรียกของครูเองว่า t ตาราง t ตาราง เพราะเราเปิดจากตารางเอาภาษาง่ายๆเลยนะครับ ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนเสร็จ ครูก็มาวาดรูป T เหมือนกับค่า C ค่า Z นะครับ เราเอาอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบ่งเป็นสองข้าง แบ่งเป็นสองข้าง ข้างขวาคือด้านที่มากกว่า กับด้านที่น้อยกว่า เพราะมันไม่เท่ากับ เราไม่รู้ว่า เราไม่ทราบว่ามันอยู่เท่าไหร่ อยู่ตรงไหนแน่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ด้านมากหรือด้านน้อยละครับ เอานะครับ ด้านนี้ด้านบวก T ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า Degree of Freedom เก้า นะครับ เท่ากับ สามจุดสองห้าศูนย์ ด้านลบ ครูก็เขียนลบ T ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า Degree of Freedom เก้า เช่นกันนะครับ มีค่าเท่ากับลบ สามจุดสองห้าศูนย์ ครบถ้วนนะครับ เราได้ area ตรงนี้เป็นเขตวิกฤต กับตรงนี้ สอง ช่วงนะครับ ด้านขวากับด้านซ้าย เพราะว่า เอช หนึ่ง ของเราเป็นไม่เท่ากับ ที่คำนวณเราได้ สองจุดหนึ่งสองหนึ่ง อยู่แถวนี้ ครูกาดอกจันเลยนะครับ ตำแหน่งอยู่บนพื้นนะครับ ครูโยงมาเขียน เพราะที่ไม่พอ สองจุดหนึ่งสองหนึ่ง สังเกตว่า T คำนวณตกอยู่นอกเขตวิกฤต T คำนวณตกอยู่นอกเขตนะครับ ครูสรุปเลยนะครับ T คำนวณ คำนวณนะครับ ตกอยู่นอกเขต ตกอยู่นอกเขต นอกเขตนะครับ วิกฤต วิกฤตนะครับ ตกอยู่นอกเขตวิกฤต ดังนั้น accept accept นะครับ เอช ศูนย์ accept เอช ศูนย์ ครูก็ไปชำเลืองมองดู เอช ศูนย์ accept นี่ค่ะ accept แสดงว่ารับ รับ เอช ศูนย์ นะครับ รับ เอช ศูนย์ นะครับ สรุปได้ว่า ครูสรุปเลยนะครับ สรุปได้ว่า มี เหตุผล มีเหตุผลนะครับ เพียงพอ จะเชื่อ ถือ ได้ว่า รายจ่าย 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 เฉลี่ย เฉลี่ยนะครับ ของคนงาน ของคนงาน ของคนงานนะครับ รายจ่ายเฉลี่ยของคนงานเท่ากับ เท่ากับ สี่สิบ บาท สี่สิบ บาทต่อวัน ต่อวัน ต่อวันนะครับอย่าง อย่างมี นัยยะ สำคัญ ทาง สถิติ ที่ แอลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แสดงว่าข้อนี้เราเชื่อถือได้ว่า รายจ่ายเฉลี่ยของคนงานเนี่ย รายจ่ายเฉลี่ยของคนงานเนี่ยเท่ากับ สี่สิบ บาทต่อวันจริงเชื่อถือได้ทำการทดสอบเรียบร้อยครบถ้วนนะครับ ข้อนี้ก็ผ่านไปด้วยดี